โอเคครับ มาถึงคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ คือเรื่องของ Exploratory Data Analysis หรือ อี ดี เอ นะครับ อี ดี เอ ที่ผ่านมาเราเราดูตั้งแต่ตัวความแปรผันของตัวแปรหนึ่งตัวแปรใช่ไหมครับ แล้วด้วยทั้งรูปภาพด้วยทั้งตัวเลข แล้วก็ดูสองตัวแปรพร้อมกันแบบผสมทุกรูปแบบคราวนี้ถ้าดูทุกๆตัวแปรพร้อมกันเลยทำยังไงดีนะครับ เรามีการทำงานได้เยอะมากนะครับ แล้วก็คืออันเนี้ยคือหลักๆเลยก็คืออยู่ที่การกำหนดข้อมูลเพิ่มเข้าไปใน aesthetic นะครับ aesthetic คือตรงไหนอะเธอ ก็คืออุ้ยนะครับ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ aesthetic แล้วข้างในเนี้ย ข้างในวงเล็บเนี่ยครับ ก็คือเราดึงข้อมูลมา เราจะดึงข้อมูลอะไรมาก็ได้ มาใส่เป็น x เป็น y เป็น size เป็น color อันนี้คือขึ้นอยู่กับจินตนาการของคุณเลยนะครับ โยนมันเข้าไป สนใจอะไร โยนมันเข้าไปนะครับ เปลี่ยน size เปลี่ยน color เปลี่ยน shape โยนเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะครับ ผมสนใจว่า oil กับโปรตีนสัมพันธ์กันยังไง เรารู้แล้วใช่ไหม oil กับโปรตีนสัมพันธ์กันแบบนี้ก็คือว่า oil เยอะโปรตีนน้อยลง เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับขนาดของเมล็ดไหมเอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกับ height ไหม ไม่ต้องเป็นต้องทำกราฟแยกนะ ยัดลงมันมาให้หมดเลย <laughs> เป็นบ้านะครับ แต่ว่าต้องต้องดูดีๆนิดนึงว่าทำแล้วมันจะ make sense หรือเปล่านะ ผมก็ลองทำแบบว่า เฮ้ย ให้ขนาดของจุดเป็นตามขนาดของเมล็ดดีกว่าจะได้เออเห็นเห็นและนึกภาพออกเลย อันนี้เป็นเป็นศิลปะนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้สีของจุดเนี่ยเป็นความสูงของลำต้นนะครับ จะได้แบบเห็นข้อมูลทุกอย่างพร้อมกันอ่ะ run ครับ run แล้วก็ใส่อัลฟาด้วยงุยงุยงุยเห็นอะไรฮะ งุยอะไรอาจารย์ไม่เห็นงุยเลย <laughs> นะเห็นเลยว่าเมล็ดขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ เมล็ดขนาดใหญ่จะออยเยอะโปรตีนน้อย แล้วก็เป็นต้นอะไรครับ ต้นที่มีขนาดสีดำดำคือต้นเตี้ย เออเฮ้ยเห็นเลยเว้ยต้นเตี้ย อ้วนเตี้ยล่ำมันเยอะ อุ้ย ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะ ไม่ได้พูดถึงอาจารย์นะ พูดถึงพูดถึงเมล็ดนะฮะ สภาพนะนะไม่ไม่สามารถพูดแบบมหาไพวันได้นะ starch เงี้ยนะฮะแล้วก็เมล็ดเล็กเป็นครับ เมล็ดเล็ก ผอมโปรตีนสูง lean ใช่ไหมน้ำมันน้อย ต้นสูงเมล็ดเล็กแหมไอ้พวกคนตัวเล็กเออมันทำไมต้องพูดด้วยความแบบ <laughs> inner มาแรงขนาดนี้นะฮะแต่จะเห็นว่าสีมันไม่ถูกใจเลยมันต้องเลือกสีอะไรให้มันชัดอะไรเงี้ยก็จะเลือกสีเองก็ได้นะ ผมขอแนะนำ palette สีที่ตอนนี้มาแรงที่สุดในวงการ Data Science ก็คือสี viridis นะครับ ซึ่งเป็นสีที่แบบว่าแจ่มแมวมากนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ เรามี color ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรา scale color แล้วเติม viridis เข้าไป C คือ continuous แบบต่อเนื่องนะครับอ่ะทุกคนลอง run ดูนะจ๊ะ เธอสีมันสวยมากเลยมันเห็นเลยว่าสีม่วงคือแบบน้อยๆใช่ไหมครับสีเขียวๆคือเยอะๆ ความแตกต่างมันชัดเจนกว่าตรงนี้ แล้ว viridis ออกแบบมาให้สำหรับคนที่ตาบอดสีดูรู้เรื่องด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีเขาก็จะเห็นเป็นแบบเขาเข้มเทาอ่อนชัดเจนมากนะครับงั้น viridis เนี่ยเป็นโทนสีใหม่ที่กำลัง มาแรงแซงโครงทุกคนนะ ก็ขอให้นะทุกคนใช้ viridis นะครับ อันนี้ก็คือการ เห็นเลยว่า ดูหลายๆปัจจัยได้พร้อมกันนะครับ แล้วก็สีสันชัดเจนสวยงาม นะครับ เราดูตัวอย่างที่สองครับ จำได้มาคราวที่แล้วอะเรา ถ้าขออนุญาตย้อนไปขึ้นไปบนนะ ไอ้ที่เราดู gen พร้อมๆกันอะ ใช่ไหมดู จีโนไทป์เยอะๆอะ อยู่ไหนวะ ที่มันมีหลายๆจีโนไทป์ใช่ไหมอ๋ออันนี้นี้ขออภัยนะ มาสิ run สิลูก อายเขา ทำไมหนูไม่ run ล่ะลูก <laughs> เออไม่เป็นไร หนูไม่ run ก็ไม่เป็นไรจำได้ว่ามันมีจีโนไทป์เยอะๆใช่ไหมแล้วไอ้ box plot มันเยอะมากเลยอ่ะเออมันก็จะดูยากหน่อยเนอะถ้าเรา ลอง เปลี่ยนเป็นแบบอื่นดูบ้างอาจจะเห็นง่ายขึ้นนะครับ เช่นผมบอกว่าให้ x เป็น location แล้ว y เป็น gen เนี่ยแล้วก็ทำ geom tile คือทำเป็น heat map แทน นะครับ อันนี้เราจะทำเป็น heat map heat map เนี่ยเหมาะกับข้อมูลปริมาณมากๆ แล้วก็ต้องการโชว์แบบ ใครมากใครน้อยนะครับ ก็คือผมอยากรู้ว่าเฮ้ยมี gen ไหนไหมที่มีแบบขนาดเมล็ดใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วผมก็ใช้ viridis เข้ามาช่วยดูนะครับ แล้วก็ผมแบ่ง facet grid แบ่งตามปีด้วย จะเห็นได้ว่าโหแบบมีวิธีการลูกเล่นเยอะมากนะครับ แกมันสวย <laughs> ชมตัวเองทำเองตัวเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวซูมขึ้นมานิดนึงนะครับ เราจะเห็น pattern อะไรครับ ก็คือว่าใน สอง ปีนี้ pattern คล้ายๆกันใช่ไหมครับ ก็คือไอ ไอตัวเนี้ยพันธุ์ตั้งแต่ สี่สิบสอง ขึ้นไปเนี่ย สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ถึง เจ็ดสิบแปดเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เมล็ดค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าจะเห็นว่าปี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเมล็ดใหญ่กว่าปี เจ็ดสิบ อีกนะ ส่วนพวกนี้เป็นพันธุ์กองก๋อยนะฮะ ตั้งแต่พันธุ์สี่สิบเอ็ด ลงมาเนี่ยเป็นพันธุ์กองก๋อยปลูกที่ไหนก็ไม่รอดไม่ดีไม่งามนะครับ ในเชิงของขนาดเมล็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย heat map เนี่ยช่วยให้เราเห็นข้อมูลภาพรวมได้เร็วขึ้นแล้วอาจจะเกิด insight บางอย่าง เช่นเราอาจจะบอกว่าไอ้พวกนี้ไม่สนใจหรอกสนใจเมล็ดเล็กเพราะเราชอบอะไรฮะโปรตีนเยอะๆ เราไม่ชอบน้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เห็นทำพวกนี้ก็จะเห็นภาพของข้อมูลชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ อันเนี้ยก็ในซีรีส์ของเราเนี้ยก็เป็นนะปิดด้วยภาพนี้แล้วกันนะเพราะมันสวย <laughs> นะเป็นเครื่องมือให้พวกเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ เริ่มคิดถึงวิธีการ ดูข้อมูลแบบที่ explore สำรวจข้อมูลแล้วว่าข้อมูลเรามีอะไรบ้างแล้วตอบคำถามอะไรกับข้อมูลเราได้บ้าง มันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ เป็นการทำก่อนที่เราจะเริ่มทดสอบสมมติฐานอะไรจริงๆจังๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราอยู่ในยุคที่ข้อมูลมันเริ่มเยอะขึ้นเนี่ย มักจะ ดีเสมอที่เราไม่ใช่มักจะดีเสมอที่เราตรวจสอบข้อมูลก่อนรู้จักข้อมูลของเราให้มากขึ้น มากกว่าที่เราจะมุ่งไปทดสอบสมมติฐานอย่างเดียวนะครับโอเคครับงั้นสัปดาห์นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในเมนต์หรือเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องเรียนก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์ถัดไปครับ สวัสดีครับ